สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องหนุ่มภูจองอินดี้นะครับ พี่น้องอยู่หม่องใดก็แล้วแต่นะครับขอต้อนรับพี่น้อง กับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เช้ามื้อนี้ อยู่ทุ่งนานะครับ มาเอา ถังน้ำมันพี่น้องเอามาเอาถังน้ำมัน แล้วก็ พอดีเมื่อวานนี่ถมที่ตรงนี้นะครับเอาดินมาถมทางเขา เขาเที่ยงนา ก็บ่แล้วดอกนะครับมื้อนี้จะได้ถมใหม่อีกเทื่อนึง เดี๋ยวหาจะรอดน้ำมันก่อนนะครับไปใส่น้ำมัน รถ น้ำมันรถเบิด สิไปซื้อเอาไว้นะครับพี่น้อง สิไปซื้อเอาไว้ซื้อมามามาเก็บไว้มันจังค่อย สิบ่ได้เที่ยวหลายเทื่อนะครับ ใส่น้อถังข่อยคืออยู่เลิกเถอะบัด พูนถังก็ได้อยู่ข้างใน ถังอยู่ข้างใน หาวิธีเอาออกก่อนพี่น้อง ถังอยู่เลิกเลิก ทางเขาเปิดบ่มีเขาทางนี้ได้อยู่ ถังหลายอยู่เด้พี่น้องถังน้ำมัน แต่ว่าจะเอาถังใดไปพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อนถังตัวนี้ สงสัยน้ำมันสิบ่ทันเบิดบ่ เนาะ เล่มห้าถังก็ได้ประมาณนี้นะครับ เป็นถังเก่าที่เคยใส่กับรถแมคโครนะครับ เล่มเอา เสียถังมาใส่น้ำมัน มันออกบ่ รอกันหรือมั้ง เอาเสามาห้องรถไถนะครับเมื่อวานเสียหลัก เจือนเจือนลงข้างๆกองดิน ก็เลยต้องเอาเสามาห้องล้อ เพื่อได้แล่นขึ้น มื้อนี้ก็คิดว่าน่าจะน่าจะเต็มทางนะพี่น้อง ใส่อีกจักสามรถ โอ้จักห้ารถนะครับจากนี้ไปห้องนั้น ห้ารถ
ห้ารถเป็นสิบสาม
พอกะให้มันเต็มนี่นะครับพี่น้อง ให้มัน มาจาก กอตะไคร่ยาวมาเลย มาหอดวางพ่อเฒ่ายืนนี่แหละขึ้นไปหาหามุมนั้นนะครับ ปลามันปลามันมามากินแล้วมันดึงดินแล้วดินมันเจือยลงพี่น้องดินมันเจือยลง ท่านั้นก็สิได้เก็บขึ้นให้พ่อเฒ่านะครับท่านั้นก็สิได้เอารถดันขึ้น ดันขึ้น บรรยากาศเช้านี้เป็นบรรยากาศอยากออก เย็นๆนะครับพี่น้อง ออกเย็นๆ เป็นบรรยากาศหนาวๆตะเวนบ่ออกนะครับ มันเฮ็ดให้อากาศเย็นๆเป็นคือฝนสิตกจังไดนี่ล่ะนี่ครับเบิ่งเบิ่งมันสิตกบ่ ครึ้ม ครึ้มอัวนัว อัน ขุดเงามิกนี่นะครับ ขุดเงามิกนี่ว่าจะออกไปปลูกอยู่ ทุ่งนานะครับ เงาบักนาวนั่นออกไปแล้วล่ะเงาบักนาวอยู่หั่น เดี๋ยวเงาบักมิก เงาเพิ่มมิกนี่สิเอาออกช่วงใดเท่านั้น พยายามคิดหาวิธีสิเอาออกอยู่ เบ้ามันใหญ่นะครับเบ้า เบ้าใหญ่เกินไปก็ขุดแล้วมันยกบ่ได้ สิผูกเบ้าเขาไหม ผูกเบ้าเขาให้มันน้อยลงนะครับ ผูกเบ้าเขาให้มันน้อยลงแล้วสิยกยกขึ้นจากหลุมมันยกขึ้นจากหลุมบ่ได้คาหลุม พยายามอยู่เดี๋ยว จักหน่อยก่อนจังสิมาเฮ็ด ไปหาน้ำมันมาใส่รถอีสมนี่ก่อน บ่มีน้ำมัน เพราะมันจะได้ไปดันดินนะครับได้ดันดินนำมื้อนี้ นึ่งข้าวพี่น้อง สวยเลยเด้กำลังได้นึ่งข้าวคาแต่ยากจักสิว่าเฮ็ดหยังแหน่ ลองตรงแต่ง อะไร
มีบัตรก่อน
โอ้ยปิดไว้ก่อนบ่ เช้าๆก็ ต้องเอาม้วนนี่ออกนะพี่น้อง เอาออก มาลามซะก่อน เอาไว้แต่ในคอกเกี่ยวหญ้ากินหญ้าก็อึด ก็พอได้เล็มม้วนนี่แหละ ประทังชีวิตไปก่อน เพราะรอบๆข้างนี่เพิ่นไถแล้วพี่น้อง เพิ่นไถแล้ว ก็จำกัดขอบเขตในการกินหญ้าของควายเข้าไป มันกินน้ำมันนี่แหละซะก่อนน้ำพ่นพริกพ่นพริกก็บ่ทันได้เอาออกเบิดดอกพี่น้องยังเหลืออยู่ พ่นพริกยังเหลือ ยังบ่ทันได้ถางออกเบิดนะ ถางออกบ่ทันเบิด พอได้เล็มไหมพี่น้องพอได้เล็ม ให้เล็มไปมาลองมาแต่งไปซะก่อน ตาม มันอันนั้น ดินเหนียวมัน ไปมอมันไหล ถึงกับอยู่แล้ว ถึงกับอยู่ มันหมุนลงคู่สา
รถใหม่ รถใหม่เนี่ยมันแรงเนาะมันถอยคันเร่งนำบ่ทัน
เออ
โอ้ย
เก่งแฮงเลยพี่น้อง บ่ธรรมดาเลย
ไหลสด
พากันแบกเสาเล่นแต่เสาเลย
เอาทีมดูทีมด้วยข้างหลังเออ บ่ต้องออกหรอกเอาแต่นั้นครับ นอกยกข้างล่างนะ
เพิ่นรับน้องใหม่
หนึ่ง สองเอ้ย
รับน้องใหม่แข็งแรงค่ะขาเดียวแล้วข้างเลยเด้เสาซำนึง
มันก็สิแบกแล่นในเบิ่งได้เนี่ย
แน่ๆ เพิ่บผล
ไปไป
ผล โอ้ย ลอยลองไปละ เบิดน้ำหนักเหรอปูนมัน เราถือไปละพุ่น อาดลาด เอ้า ยอง อันนี้สิยองม้วนนี่ยองม้วนนี่ไปลามก่อนพี่น้อง เอาไปลามก่อน เอาม้วนนี่ไปลามก่อน กินหญ้าอึดๆอยากๆโอ้ย กินถาพ้นไปสละ งัวควายไปเขาก็ได้ เอามันลงพี่น้อง ลงไปไปลุม สองสามหนัง สองหนังอยู่นี่ โบกับยีแวง ยามมื้อเช้ามาเพิ่นแอลดีโลดเด้ เอาไปลามพี่น้อง ลงลามทั้งหลุม แต่ก่อนจังไปเฮ็ดเวียก เป็นทรงคือจังสิเป็นสัตว์หรือมันขึ้นอันนั้นนะครับพี่น้องแม่น ก็ตัวเธอกวนอยู่ ตัวเธอกวน ยับลักก่อน ยับลักลงไปลามทั้งหลุมพี่น้อง ยับลักใหญ่ลัก ลามไป เอาหมูลามไปลุ่มๆหน่อยครับ พอได้กินหญ้า พอได้เลี่ยมไป โอ้ ยังไว้หลายก็เหยียบกันตัวคน สร้างเป็น ไปเท่นละ แถวๆนี้พี่น้อง ลามที่มินแหละบัดนี้ แล้ว อวยขึ้นเมื่อก่อน ขึ้นเมื่อก่อนหาน้ำมันใส่รถก่อนพี่น้องน้ำมันรถเบิด เมื่อวาน มื่อนี้ก็ ไปหาน้ำมันให้เพิ่นก่อนแล้วน้ำมันเบิด นะลามไปนี่ละ ไปอย่างนี้ขุดกระปู ปาดโตสามสี่เสียม มึงให้ละกระปูวันนี้ <laughs> มึงไหนพี่น้อง ดอกคูณกำลังงาม บ่งบอกถึงนาใกล้ ใกล้สิ เอิ้นว่าสงกรานต์ สงกรานต์จะมาถึงแล้วโอ้ยตาอ่อนสอนตาสะอ่อน ตาสะอ่อนดอกคูณ งามคัก คนสิกินกันพี่น้อง สิคุ้มกินอายแล้วพี่น้อง คุ้มกินอายแล้วบัดนี้เอา สร้างเป็นทำไมเอามาแต่ไสน้อ สิกินอายเจ้าของบัดนี้เอา สร้างเป็น เอาเอา มันเป็นแต่กินมันนั่นสิสิกินคนน่ะ ฮะ <laughs> เฮ้ยอิง อิงเอ้ยสิกินจังไหนมันเป็นแต่กินแห้งบ่ โอ้ยอยากกินอายบัดนี้เอา
ให้มันกินเบิ่งนมนั่นให้มันกินนม
ปิ้งปลาสมพี่น้อง ปิ้งปลาสมแต่ว่าใบตองส่งสิบ่ยั่งไหม้เบิดล่ะมันฮ้อน โอ้ยจะเอาไหนเนาะบัดนี้มันไหม้เบิดเลยเด้นี่
ไปใส่หลายสั่นอยู่
เหลือบ่เนาะ เอาสุกแล้วล่ะวะ <laughs> สุกแล้วสุกแล้วคันไหม้ปานนี้บ่เหลือ เหลือแต่สิบ่ยั่งเท่านั้นล่ะบัด ฮ้อนแฮงพี่น้อง มันฮ้อนแฮง
เป็นหยังหนู
ไฟมันแห้ง
เอง
มันก็เลยสิ
มีที่แหละมันบ่ให้นั่งอยู่หันขึ้นนั่งนั่งเทิง
ก็เลยสิไหม้ถึงมาแล้วใบตองเนาะ บ่ประสาทพี่น้อง ไฟแห้งพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้ว โอ้ยไหม้เกือบเบิดพี่น้องใบตอง ไหม้เกือบเบิด มากินข้าวพี่น้องมา ได้เวลากินข้าวเช้ากินข้าวกัน
สาม ขอดูกว่ากัน ขายสองโลไม่ลง
กินข้าวกินข้าวมาเถอะมา รถดินเริ่มแล่นแล้ว
ขายดีกว่าตัว เนาะ ต้มขายดี
กินข้าวพี่น้องมา ข้าวเช้า
พระอีโทมเหรอไม่หยอดอยู่เหรอนะ
เอาตกนี่เดี๋ยวคุณละ
ไม่ทำยัง
ผักเน่าฝากปีนอย่างเขา
เออมันจะไปเบิ่งเหรอ
งานยัง
คืออยากแต่
เขาอันนั้นเขาอัน
โอ้ย
เขาบนสัก
ฮะ
เขาบนไหวสำเร็จบ่
บนสักนักเมือง
อืม
เขาก็เลยสีแก้บน
อืมให้เบิ่งก่อนนะ
แต่โรงพยาบาลน้ำมันก็ส่งไป
ครับมันก็บ่บางเลย เลยเจ็บแอวใช่ไหม
จะจอยเราจะปี
เขายังก็เว้ย
จะแบบ
เอาน้ำมันก่อนพี่น้อง น้ำมันรถเบิด ซื้อน้ำมันซื้อ เตรียมน้ำมันใส่รถ รถไถน้ำมันเบิดพี่น้องน้ำมันบ่หลาย
บ่ได้เที่ยวบ่ทันแล้ว
ปั๊มครับพี่น้อง
เอกสารเหี่ยวเหียแล้ว
ถึงปั๊มแล้ว
เอาเท่าใดคะ
เอาใส่ถังสองร้อย
แต่ทั้งสองร้อย
อ๋อเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจะเป็นรอบขัด ฝ่าวไรก็ได้ขลุกขลัด เสร็จสับเรียบร้อยไว้กลับแล้วพี่น้อง พี่น้อง เติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันก่อน จ้าจ้า บ่ต้องลงดอกไอ้นางนางอยู่รถนั่นแหละดีล่ะ ฮะ กล้วยเห็นบ่หรือดิน เอาเอา <laughs> ซ้ำ ซ้ำละ เยี่ยมดำ
ไปไม่ก่อนไปเบิ่งมันผมมันห้องอยู่ผม ที่พาอะไรอยากจะถามอีกคนนึงมาหน่อย
เติมน้ำมันพี่น้อง
มันพันเจ็ดได้หลายตัวล่ะ
น้ำมันลงถังซะก่อน นั่งขึ้นรถมันจะมาเหยียบน้ำ
หัวออกข้างหลังตั้งแต่อยู่หัน
เออสร้างมัน
โอ้โหโอ้โหระวังรุดลงนะ น้ำมันพันเจ็ดได้สองถังมาซ่านถ้าต้องไปซื้อกล้วย
เรียบร้อย
หนาหนาซื้อสะน้ำมันเนาะ
บ่ตัดสายมาเอาดูดเอาง่ายกว่า เออฟ้านั่นละปิดฟ้านี่
ถามเขาหนฟ้ารถตัวหุ่นฟ้าถังตัวหุ่นเลย
โยนลงรถครับ บ่ได้ก็ถือดินนั่นอนาคตดาพี่น้อง มานอนนอกอยู่นี่อากลากโอ้ย มันสิออกเลขรถนี่ซะบ่พี่น้อง
แม่ว่าจะสิเททั้งในเป็นยังมันคือบ่ไปเททั้งในออกมาทั้งนอก
เฮ็ดเฮือนพี่น้อง ฟังนี่สร้างกำลังเฮ็ดเฮือน โอ้สร้างก็สร้าง วี ไอ พี ตัวนี่ว่าแต่ผู้ใด โทษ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 
สองไรเนาะ
สร้าง วี ไอ พี
สั่ง
เสร็จกระท่อมน้อย สบเดี๋ยวนี้หรือจังได
ทำหน่อยไปเถอะ
นั่น
โอ้เฮ็ดครัว
เฮ็ด มีเงินเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
เออ คันมีเงินแล้วมันเข้าท่าโลดเด้
แม่น
คันมีบุญน่ะบ่เท่าใดคันมีเงินนี่ไข่โลด
วนวนไปเรื่อยๆลูก
อืมบุญนี่บุญไปเรื่อยๆเด้
ไปเรื่อย
บุญมันบ่หมดง่าย
เออมันบ่เบิดง่ายแต่ว่าเงินนี่ถ้าเอาไว้ดนบ่ได้เด้คันบ่เฮ็ดเบิด
เบิด
เออ เออ สิว่าเบิดบุญบ่แม่นเด้ บุญบ่เบิด
บ่เหมือนบ่เหมือนไง
ออกไล่ไปได้เลย
อามอาม เอามั่งสิ ถอยดันมั่งสิชิดออกมา ชิดออกมา อ่ะ แถว ชาดออกไปก่อน หมุนออกไป มันต้องวางแผนไว้นำเลยพี่น้องเพราะว่าถ้าบ่วางแผนนี่มันสิเฮ็ดให้เฮาซนยาก เพราะว่ามันเป็นดินดินดาน เป็นดินดาน ปัดออกประมาณนี้ครับพี่น้อง ปัดออกไปเรื่อยๆ อีกเที่ยวหนึ่ง อีกหนึ่งเที่ยวพี่น้อง เริ่มลุยต่อหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว ต้องมาเสริม เสริมเป็นคันที่สาม ดินเหลือหน่อยพี่น้อง ดินเริ่มเหลือหน่อย ดินเริ่มบ่หลาย ดินเหลือน้อยแล้ว เป็นแต่ไรจังรถนั่ง
เจ็ดแปดโลนี่แหละค่ะ
บ่
เอาแต่ฟังนี่ค่ะ
สิใส่เบิดนี่ตีมันดินเบิดเหรอคือจังวะ
แต่ว่าดินมันก็ยังประมาณมันยังประมาณ
สิได้อีกจักได้อีกจักรถกะวะ
ถ้ารถ ค่ะ
กะว่าสิได้จักเที่ยว เบิดสุขันนั่น
ก็บ่ถือคือกันค่ะ
บ่เอาเอาจัดไปสิ
แต่ว่าเอาเต็มหน้า
เออ ครับพี่น้อง ดันกองดินออกตะเว้นก็ลงแล้วพี่น้องเอ้ยคำลงแล้ว คำลงคำลง จะ สะดินให้เพิ่นแล้วนะครับสะดินออก เสียอาม เป็นคนสะ จัดการเอาออกนะครับพี่น้อง ปรับ ดินสิบ่พอ บ่พอก็ว่าบ่เป็น ลงแล้วพี่น้อง ตะเวนคำลงคำลง ดินก็เริ่มเบิดแล้วนะครับ ดินเริ่มเบิดแล้ว ดินเริ่มบ่มีแล้ว <coughs> คาดว่าได้อีกก็บ่เกิน สามสี่ รถนะครับพี่น้อง น่าจะพอ พ่อนี่แม่นว่าพ่อดินนะดินเบิด ดินเบิดนี่จาก ก็คือสิต้องไล่ ไล่ม้วนนี่นะครับไล่ม้วนนี่ ไล่ดินจำนวนนี้ให้มันเรียบร้อย ก็ถือว่าแล้วนะครับ จนกว่าเพิ่นสิหาดินมาใส่ได้ ตะเวนก็ลงหูวีวี อ่ะเรียบร้อยพี่น้อง คำพอดี มื้อนี้ก็ภารกิจมื้อนี้ก็คือจบส่ำนี้นะครับพี่น้อง ดันดินก็ได้ประมาณนี้นะครับ ดันดินกับดำ ก็เป็นมื้ออื่นแล้วนะครับจังค่อยสิได้ ดำเนินการต่อนะครับ มื้อนี้ค่ำแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชม ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เที่ยวมื้ออื่นเข้ามาลุยดินกันต่ออีกทีนึง มื้อนี้ถิ่มท้ายจงไว้ สามกอง เอาไว้เถอะดันมื้ออื่นนะครับ เพราะมื้อนี้ค่ำแล้ว กลับบ้านพักผ่อน สาก่อนนะครับ โอเคนะครับพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำปิดคลิปไปซ้ำนี้นะครับพอกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอบอกขอบใจพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับตั้งแต่ต้นจนจบทุกหม่องทุกบอลนะครับ มากดไลค์ถูกใจกดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ